ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อชิงสุยได้ยินคำพูดของหลินซานหานเขาก็เข้าใจว่าร่างกายของปรมาจารย์ด้านเครื่องรางผู้นี้ปกติแล้วอ่อนแออย่างยิ่งแต่ยังไงพลังวิญญาณของเขานั้นมหาศาลเขายังมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ มากยิ่งกว่าสัตว์อสูรที่บินได้เขาใช้เครื่องรางแห่งสวรรค์ในการต่อสู้กับศัตรูแต่ชิงสุยเข้าใจไม่ชัดเจนเรื่องระยะและวิธีการโจมตีของเครื่องรางแห่งสวรรค์หากศัตรูมีความเร็วที่มากพอเขาสามารถใช้ เครื่องรางพันธนาการเพื่อลดความเร็วของศัตรูเขาสามารถใช้เครื่องรางแห่งพิษเพื่อทำให้ศัตรูได้รับพิษที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงสิ่งสำคัญคือการที่เครื่องรางแห่งสวรรค์ เป็นเครื่องรางที่สามารถใช้จู่โจมได้ อาทิเครื่องรางจู่โจม5ชนิดในชุดของเครื่องรางแห่งสวรรค์ เครื่องรางศรทองคำ เครื่องรางพฤกษาพันธนาการ เครื่องรางผลึกเยือกแข็ง เครื่องรางเพลิงสีชาติ และ เครื่องรางการกดดันแห่งภูผา เครื่องรางทั้งห้านี้ถูกกล่าวถึงอย่างย่อๆโดยหลินซานหันเมื่อเขาพูดถึงศาสตราวุธแห่งเครื่องราง ซึ่งกระตุ้นความสนใจของชิงสุยอย่างยิ่ง เขายิ่งสนใจในเครื่องรางแห่งสวรรค์มากยิ่งขึ้น เมื่อมองไปยังท่าทีของชิงสุยหลินซานหันยิ้มขึ้นเขามองไปยังชิงสุยและกล่าวว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยไม่สูญเสียสิ่งใด มันย่อมต้องยุติธรรมต่อทุกๆคนเจ้าก็สามารถกล่าวได้เช่นนั้นพวกเขาจะได้สิ่งตอบแทนมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาแบกรับไว้เช่นเดียวกับที่เจ้าไม่เปิดเผยสมบัติของตนเมื่อเจ้าออกไปที่แห่งใด เมื่อเจ้าร่ำรวยและมีอิสรภาพเจ้าจะต้องกลัวละมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเมื่อมีอันตรายเข้ามาทำให้ชีวิตของเจ้านั้นต้องเสี่ยง ชิงสุยรู้ดีในเรื่องนี้แต่ในตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่าคำพูดของหลิน ซานหานจริงๆแล้วหมายถึงอะไรด้วยเหตุนี้เขามองไปยังหลินซานหานด้วยความสงสัยชิงสุยเครื่องรางแห่งสวรรค์อาจจะดูน่าเกรงขามแต่มันยากอย่างยิ่งที่คนผู้หนึ่งจะฝึกฝนมันจนชำนาญสำหรับผู้ที่ไม่มีพรสวรรค์ หากใช้เพียงความสามารถของตนพวกเขาย่อมไม่อาจสำเร็จได้แม้แต่ขั้นแรกของเครื่องรางแห่งสวรรค์หลินซานหันยิ้มและมองไปยังชิงสุยหลังจากที่เขากล่าวจบท่านปู่หลินแล้วข้าจะสามารถวาดมันได้เมื่อใดกัน ชิงสุยสังเกตเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เขาคิดแต่ชิงสุยรู้สึกถึงพลังแห่งพระเจ้าเล็กน้อยที่เข้ามายังร่างกายของเขาจากเครื่องรางแห่งสวรรค์จากครั้งสุดท้ายที่เขาหยิบมันขึ้นมา เจ้าเคยเห็นมันครั้งหนึ่งแล้วและเจ้าจดจำเรื่องนี้ได้ดีเจ้าเป็นคนที่พรสวรรค์อย่างยิ่งที่ข้าเคยพบเจอในเรื่องการเขียนเครื่องรางหลินซานหานกล่าวอย่างยินดียิ่งเมื่อชิงสุยได้ยินเช่นนั้น เขารู้ทันทีว่าเครื่องรางพันธนาการนั้นล้มเหลวบางทีมันอาจใกล้สำเร็จแล้วแต่มีความเป็นไปได้สูงว่านี่คืออุปสรรคครั้งใหญ่ที่สุดที่ผู้เริ่มต้นทุกคนจะต้องเผชิญเมื่อชิงสุยมองไปยังโต๊ะอีกครั้ง เครื่องรางพันธนาการที่หลินซานหันวาดขึ้นเริ่มจากโคจรด้วยแสงชิงสุยสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความผันผวนทางจิตวิญญาณบนนั้นท่านปู่หลินท่านสามารถใช้เครื่องรางแห่งสวรรค์ได้อย่างไรหลิน ซานหันยิ้มและหยิบเอาเครื่องรางพันธนาการที่เขาวาดบนโต๊ะเขากล่าวว่ามันง่ายอย่างยิ่งที่จะใช้เครื่องรางแห่งสวรรค์เมื่อเจ้าใช้มันในกระแสปราณระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ของเจ้า หากมันเป็นการใช้งานเพื่อตัวของเจ้าเองตบมันลงไปยังตัวของเจ้าและหากใช้ใส่ศัตรูโยนมันออกไปเมื่อมันออกจากมือของเจ้ามันจะทำงานเมื่อสัมผัสโดนตัวของศัตรู ความแข็งแกร่งของเครื่องรางย่อมส่งผลกับร่างกายของศัตรูสำหรับระยะจู่โจมเครื่องรางขั้นแรกมีระยะประมาณ10เมตรขั้นที่2มีระยะประมาณ20เมตรขั้นที่3มีระยะประมาณ30เมตรขั้นที่4 40เมตร สำหรับเครื่องรางขั้นที่5และสูงกว่านั้นจะขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้ายิ่งกว่านั้นหากเจ้าโยนมันออกไปการโจมตีก็จะเกิดขึ้นเหตุใดขั้นที่4และต่ำกว่าจึงโดนจำกัดระยะชิงสุยถามหลินซานหาน ข้าจะพูดอย่างนี้ดีกว่าเมื่อเครื่องรางขั้นที่4หรือต่ำกว่าถูกเรียกใช้โดยระดับพลังปราณเทวกษัตริย์มันย่อมถูกทำลายไปหากไม่สัมผัสโดยสิ่งใดเช่นเครื่องรางพันธนาการขั้นที่2ในมือของข้า หากเจ้ายืนอยู่ในระยะ15เมตรเครื่องรางพันธนาการนี้จะถูกทำลายอัตโนมัติที่จุดที่อยู่ห่างจากเจ้าอีก5เมตรเมื่อหลินซานหันอธิบายเสร็จสิ้นเขาโยนเครื่องรางพันธนาการไปยังชิงสุย ตอนนั้นเองมันก็เริ่มมีปฏิกิริยาต่อร่างกายของชิงสุยมันส่งเสียงกรอบแกรบชิงสุยเห็นว่าเครื่องรางพันธนาการนั่นเปล่งแสงออกมาเล็กน้อยและพุ่งมายังร่างกายของเขาทันใดนั้น ชิงสุยรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างเหมือนโดยถ่วงไว้อย่างหนักครู่เดียวนั้นชิงสุยรู้สึกว่าต้องแบกรับน้ำหนักที่มากขึ้นถึง1 ใน 5ของความว่องไวที่นักสู้ระดับพลังปราณเทวกษัตริย์จะทำได้แต่ยังไงทันใดนั้น พลังธรรมชาติในร่างกายของเขาได้เข้ามาขจัดพลังที่เข้ามาในร่างกายเขาทันที ชิงสุยได้เรียนรู้ถึงความลับของเครื่องรางแห่งสวรรค์ด้วยตนเองทั้งหมด ชิงสุยเจ้าต้องจดจำสิ่งสำคัญในการเขียนเครื่องราง ข้าเห็นว่าเจ้าได้เรียนรู้ส่วนสำคัญของมันแล้วตอนนี้ เจ้าขาดเพียงเวลาและประสบการณ์ สำหรับขั้นตอนการวาดข้าไม่มีอะไรจะสอนเจ้าอีกเมื่อเริ่มหัดวาดมันย่อมเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทุกคน คนร้อยคนย่อมมีวิธีการวาดร้อยแบบ ดังนั้นจงหาวิธีการวาดของตัวเจ้าเองซะ หลินซานหานกล่าวอย่างช้าๆ ขอรับท่านปู่หลินมันมีเงื่อนไขใดๆในการเลือกหนังและโลหิตของสัตว์อสูรหรือไม่ ชิงสุยมองไปยังหนังและโลหิตของสัตว์อสูรที่อยู่บนเครื่องรางนั่น มันมีจำนวนไม่มาก จะให้พูดแบบทั่วๆไปตราบใดที่มันเป็นผิวหนังและโลหิตของสัตว์อสูร มันย่อมใช้งานได้แต่ยิ่งระดับสูงเพียงใดมันย่อมให้ผลที่ดีขึ้นไปอีก ยิ่งกว่านั้นความเข้ากันได้ของสัตว์อสูรและเครื่องรางทั้ง5ชุดแห่งเครื่องรางแห่งสวรรค์จะสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้เครื่องรางแห่งสวรรค์ เช่นพลังของเครื่องรางเพลิงสีชาติ จะเพิ่มขึ้นได้หากมันสร้างจากหนังของอสูรเพลิงอัศนีคลั่ง เช่นกันเครื่องรางอื่นๆในชุดทั้ง5นี้ยังคงมีคุณสมบัติอื่นๆ เช่นธาตุลมช่วยเพิ่มความเร็วนอกจากนี้ยังมีธาตุสายฟ้า ท่านปู่หลิน เพียงแค่หนังและโลหิตของสัตว์อสูรก็เพียงพอต่อการเขียนเครื่องรางแล้วงั้นหรือ ชิงสุยรู้สึกว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวของสัตว์อสูรคือแก่นแท้ของสัตว์อสูร รวมถึงกระดูกและส่วนอื่นๆที่พิเศษของมัน เลือดและหนังในทางกลับกันคือส่วนที่มีค่าน้อยที่สุดในตัวสัตว์อสูร เช่นกันผิวหนังสัตว์อสูรบางส่วนจะถูกใช้สร้างถุงแพรมิติ แน่นอนว่าไม่หนังและโลหิตของสัตว์อสูรเป็นเพียงสิ่งจำเป็นพื้นฐาน แต่หากเจ้าต้องการใช้กระดูกเครื่องในหรือส่วนอื่นๆที่พิเศษของสัตว์อสูร มันย่อมต้องใช้ทักษะของการเขียนเครื่องรางและการฟอกที่สูงยิ่งขึ้น เช่นเดียวกันหากเจ้าสามารถใช้แก่นแท้ของสัตว์อสูร พลังของมันจะยิ่งทรงพลังยิ่งขึ้น ทักษะการฟอก เขามองไปยังหลินซานหานด้วยความสงสัย หนังและโลหิตของสัตว์อสูรไม่ใช่สิ่งที่สามารถนำมาใช้ได้ทันทีเมื่อได้รับมันมา มันยังต้องการการปรับแต่จากพลังปราณของปรมาจารย์ด้านเครื่องรางระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ก่อนถึงจะใช้ได้ นอกจากนี้ยังมีคำอธิบายที่แตกต่างกันในคัมภีร์โบราณเกี่ยวกับเครื่องรางแห่งสวรรค์ แม้ว่ามันจะใช้ส่วนประกอบจากสัตว์อสูรมันก็ยังใช้สิ่งอื่นๆได้เช่นกัน มันได้เขียนอธิบายได้อย่างชัดเจน หลินซานหันหัวเราะเขามองไปยังหนังของสัตว์อสูรและส่งไปให้ชิงสุย ชิงสุยมองหนังสัตว์อสูรที่หนาและยาวประมาณ2ฝ่ามือ มันยังอุ่นเขาปิดตาลงช้าๆราวกับว่าเขากำลังรับรู้สึกถึงภายในของมัน ก่อนที่จะฟอกมันเส้นโลหิตในหนังสัตว์อสูรได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน มันรวมตัวกันหนาแน่นและเหนียวมาก เขาค่อยๆใช้เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและใช้พลังปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลผสมกับพลังอื่นๆทำให้หนังสัตว์อสูรในมือของเขาอุ่นขึ้น จากนั้นเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงช้าๆภายในนั้นเส้นโลหิตดูเหมือนจะได้รับการชำระมากยิ่งขึ้น เส้นโลหิตหลักสองเส้นดูเหมือนจะข้ามชิดกันมากขึ้น แต่มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆชิงสุยที่อยู่ในระดับขั้นแห่งความเป็นหนึ่งเดียวพบว่ามันค่อนข้างง่ายที่จะควบคุมมัน แต่ยังไงแม้ว่าในกรณีนี้ชิงสุยรู้สึกถึงเส้นเลือดที่ถูกทำลายถ่ายในหนังของสัตว์อสูร จากนั้น ชิงสุยรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเกิดขึ้นภายในหนังสัตว์อสูร ชิงสุยรู้ว่าหนังสัตว์อสูรนี้ไม่สามารถใช้ทำเครื่องรางได้อีกต่อไป ท่านปู่หลินข้าเกือบลืมไป ผลของเครื่องรางแห่งสวรรค์นี้มีเวลายาวนานเพียงใด ชิงสุยไม่รู้จริงๆว่าเครื่องรางยับยั้งการเคลื่อนไหวระดับสองอันนี้แสดงผลยาวนานเพียงใด อาจจะส่งถึงผู้คนทั่วๆไปเพราะพลังที่มากมายในร่างกายของเขา สำหรับระดับแรกจะแสดงผลประมาณ1ก้านธูปสำหรับระดับ2มันจะแสดงผล2ก้านธูปและไปจนถึงเครื่องรางอื่นๆทั้งหมดในระดับที่4ก็จะแสดงผลนานที่นี้เช่นกัน ส่วนเครื่องรางแห่งสวรรค์ระดับที่5มันจะแสดงผลได้ครึ่งวัน ระดับ6จะแสดงผลได้ทั้งวันระดับ7จะแสดงผลได้1วันครึ่งและระดับ8แห่งเครื่องรางแห่งสวรรค์จะแสดงผลได้2วันที่อยู่เหนือกว่านั้นไม่มีใครรู้ว่าแสดงผลได้นานเพียงใดจากรูปลักษณ์ของมัน เครื่องรางแห่งสวรรค์นี้ยังดูเหมือนว่ามันมีหลายสิ่งที่ยังไม่รู้จักเพราะไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้ในทันทีชิงสุยเริ่มที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นในการเขียนเครื่องรางนอกจากนั้นยังมีบันทึกบรรพกาล เครื่องรางแห่งสวรรค์ที่หลินซานหันมอบให้เขามันช่วยให้เขาเข้าใจอย่างละเอียดชิงสุยหากเจ้าสงสัยอะไรเจ้าสามารถกล่าวออกมาได้ก่อนที่เจ้าจะไปอย่าลืมบอกลาชายชราผู้นี้ละหลิน ซานหันกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านปู่หลินตั้งแต่ท่านไม่อยากบอกกล่าวเรื่องที่ท่านปกปิดอยู่ข้าจะไม่พูดเรื่องนั้นอีกข้าสัญญาใน20ปีนี้หรือภายใน20ปีนี้ข้าจะช่วยท่านให้ได้ชิงสุยกล่าวหลังจากคิดครู่หนึ่ง หลินซานหันยิ้มและโบกมือให้ชิงสุยเขากล่าวกลับตัวเองเบาๆหลังจากชิงสุยจากไป20 ปีบางทีมันอาจไม่ใช่เวลาที่นานนักชิงสุยออกมาจากห้องของชิงอี้เขาเห็นชิงชิงและชิงเป่ยท่านพี่สุยชิงสุยยิ้ม พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่พวกเจ้ากำลังคุยเรื่องอะไรกัน เหตุใดดูมีความสุขนักชิงสุยถามโดยไม่ต้องคิดอะไรชิงอี้ไม่ได้ตอบคำถามของชิงสุยเธอมองไปยังชิงสุยและถามขึ้นเจ้าจะจากไปอีกครั้งงั้นหรือตั้งแต่ชิงอี้เห็นท่าทีของชิงสุยตั้งแต่ที่เขาเข้ามา เธอรู้ถึงความตั้งใจของชิงสุยท่านพี่สุยจะจากไปอีกแล้วงั้นหรือชิงเป่ยร้องด้วยความตกใจชิงสุยยกยักหน้าให้ชิงเป่ยด้วยรอยยิ้มชิงชิงไม่ได้กล่าวอะไรเธอมองไปยังชิงสุยราวกับว่าเธอไม่อยากยุ่งกับเขา เจ้าจะจากไปเมื่อใดชิงอี้ถามด้วยรอยยิ้มอีก 3-5 วันชิงสุยตอบหลังจากคิดเล็กน้อยท่านพี่สุยไม่กี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านจากไปและอยู่ภายนอกอย่างโดดเดี่ยว เมื่อท่านกลับมาท่านตรงมาจากอาณาจักรเหยียนเจี้ยนข้าไม่อยากให้ท่านออกไปอีกชิงเป่ยกล่าวอย่างเศร้าๆเมื่อมองไปยังชิงสุยน้องเป่ยข้ามีเคล็ดวิชาและยาให้เจ้าและน้องชิงหากข้ากลับมาครั้งหน้า พวกเจ้าต้องไปถึงระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ชิงสุยหัวเราะ หากท่านไม่อยู่เราจะไปถึงระดับพลังปราณเทวกษัตริย์อย่างรวดเร็วได้อย่างไร ท่านพี่สุยท่านต้องรีบกลับมาโดยเร็วชิงเป่ยกล่าวอย่างเศร้าๆเธอมองไปยังชิงสุยอย่างหน้ามุ่ยเวลา3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วชิงสุยบอกลาทุกๆคนในตระกูลชิงและจากไปพร้อมวิหกเพลิงหลังจากนั้นผู้คนในตระกูลชิง ตั้งแต่ตอนที่เขาอายุได้16ปีจนกลายเป็นผู้ใหญ่ประสบการณ์ชิงสุยการตัดสินใจไม่อาจเทียบได้กับคนทั่วไปถึงแม้ว่ามันจะต้องเจ็บปวดมันจะเป็นสิ่งที่เขาเลือกจะทำชิงสุยนั่งบนหลังวิหกเพลิงและปล่อยมันบินไปในช่วงสายเขาก็มาถึงนครร้อยไมล์เขากล่าวลาอี้เหอและภายใต้การจ้องมองอย่างไม่เต็มใจของเธอเขาไปยังตระกูลสือเมื่อมาถึงสวนบริเวณด้านหลัง ชิงสุยไม่ได้ไปหาผู้อาวุโสในตระกูลสือเขามาเพื่อบอกลาสือชิงจวงก่อนจะจากไปเขาสามารถรู้สึกพลังจากสวนบริเวณด้านหลังเช่นเดียวกับความผันผวนของพลังอย่างต่อเนื่องก่อนที่เขาจะไปถึงที่นั่น ชิงสุยรู้ว่าสือฉิงจวงกำลังฝึกฝน เมื่อใกล้จะถึงเขาเห็นร่างที่สีแดงจ้ามาตั้งแต่ไกลๆชิงสุยไม่เคยถามเธอว่าเหตุใดเธอถึงแต่งกายอยู่ในชุดที่สว่างจ้าเช่นนี้ตลอดเวลา ชุดของเธอเจิดจ้าด้วยสีแดง จากภายในสู่ภายนอกชิงสุยรู้สึกโชคดีที่ได้พบพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาสามารถได้พบเจอเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน เมื่อชิงสุยก้าวเข้าไปสือฉิงจวงเงยหน้าขึ้นมาเมื่อเธอเห็นชิงสุยเธอรู้สึกประหลาดใจ หลังจากนั้นเธอก็หลบออกไปชิงสุยมีสีหน้าเหมือนยิ้มแต่ไม่ใช่รอยยิ้มจากหัวใจชิงสุยเดินไปที่ด้านข้างของเธอและคว้ามืออันอ่อนนุ่มของเธอซึ่งถือกระบี่ไว้เขาใช้มืออีกข้างหนึ่งจับกระบี่ยาวและโยนออกไปไกลๆ เขาดึงมือเธอไปและเดินต่อไปยังเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆสือฉิงจวงมองอย่างลังเลไปที่ชิงสุยเธอจะแสดงเสน่ห์แบบหญิงสาวเช่นนี้เมื่อเธออยู่ข้างหน้าชิงสุยแม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นมัน เขายังรู้สึกถูกล่อลวงทุกครั้งที่เขามองไป เจ้ามีความเป็นหญิงสาวมากยิ่งขึ้นในตอนนี้ ชิงสุยยกมือขึ้นและกัดมุกอันสง่างามของเธออย่างแผ่วเบา เจ้ามันจอมมารน้อยจอมช่อฉนน้อย สือฉิงจวงตบไปยังมือของชิงสุยและพูดด้วยความโกรธข้าว่าข้าไม่น้อยนะและไม่มีส่วนใดในร่างกายข้าที่อันน้อยนิด ชิงสุยมองไปยังสือฉิงจวงอย่างจริงจัง จากนั้นหัวเราะเมื่อกล่าวจบเจ้าต้องตาย สือฉิงจวงชกไปยังหน้าอกของชิงสุย ฮ่าฮ่า ชิงสุยโต้ตอบกลับด้วยกอดและจูบลงบนปากอวบอิ่มสีแดงสดของเธอ ลิ้นของเขายื่นเข้าไปในปากของเธออย่างรุนแรงราวกับว่าเขาต้องการที่จะกลืนกินเธอไปทั้งตัวฉิงจวง ข้าต้องจากไปแล้ว หลังจากเวลาผ่านไปนานชิงสุยจากลาสือฉิงจวงที่หน้าแดงก่ำความเย็นชาและความเขินอายของเธอทำให้เธอน่ามองอย่างยิ่ง สือฉิงจวงตกใจหลังจากนั้นเธอโอบรอบคอของชิงสุย ชิงสุยกอดข้า โปรดกอดข้าอีกครู่หนึ่งวิหกเพลิงมุ่งหน้าอย่างรวดเร็วในท้องฟ้าความเร็วของมันราวกับดาวตกมันพาชิงสุยตรงมายังอาณาจักรชางหลางมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขากลับมายังนิกายเทวโลก เวลานี้ชิงสุยต้องการบินจากนครร้อยไมล์ไปยังอาณาจักรชางหลางเพียงเวลาแค่วันเดียวเท่านั้นสำหรับชิงสุยเขาค่อนข้างพอใจกับความเร็วของวิหกเพลิงในขณะนี้ด้วยความเร็วของมัน ความปรารถนาของเขาที่จะบินไปยังสถานที่ต่างๆในมหาเถงเก้าทวีปของโลกนี้ในอนาคตเร็วๆนี้อาจจะเป็นจริงสิ่งเดียวที่เขาขาดไปก็คือความแข็งแกร่งแม้ว่าวิหกเพลิงจะเป็นสัตว์อสูรระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ หากมันต้องพบกับสัตว์อสูรระดับพลังปราณนักบุญพิโรธมันย่อมไม่มีโอกาสที่จะรอดแม้ว่าชิงสุยจะมีกระดิ่งเขย่าวิญญาณมันยังคงไม่ได้ยกระดับขึ้นในเร็ววันนี้ทำให้ชิงสุยรู้สึกไม่สบายใจมาก ด้วยกระดิ่งเขย่าวิญญาณระดับที่สี่มันอาจจะยากที่จะให้สัตว์อสูรระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ต่อกรกับสัตว์อสูรระดับพลังปราณนักบุญพิโรธหากมันยกระดับเป็นระดับที่ห้า โอกาสที่มันจะมีผลต่อสัตว์อสูรระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ย่อมมากขึ้นเขาต้องการที่จะบินตลอดทั้งวันตลอดเส้นทางชิงสุยนอนลงบนหลังวิหกและไม่ได้ทำสิ่งใด เขาหยิบบันทึกบรรพกาลเครื่องรางแห่งสวรรค์และใช้เวลานี้อ่านมันร่องรอยสีทองอันเก่าแก่ของเครื่องรางแห่งสวรรค์เปล่งประกายใต้แสงอาทิตย์ตัวหนังสือสีทองบนหน้ากระดาษไม่รู้ว่าสกัดมาจากสิ่งใด แต่มันย่อมมีคุณค่ามากยิ่งหน้ากระดาษสีทองนี้บางและเหนียวแน่นเมื่อชิงสุยลองมองดีๆเขาเห็นว่าจริงๆหนังสือนี้มันไม่ได้หนามากและมีเพียงประมาณ10หน้าเท่านั้นชิงสุยเห็นหัวข้อ เครื่องรางแห่งสวรรค์บนหน้าปกมันหลายครั้งทุกครั้งที่มองเขารู้สึกได้ถึงพลังลึกลับมันอาจเป็นเพียงตัวอักษรที่มีขนาดเท่ากับ2นิ้วแต่ปล่อยแรงกดดันออกมาอย่างยิ่งเมื่อเปิดดูมีย่อหน้าหนึ่งที่อธิบาย เครื่องรางแห่งสวรรค์มันเหมือนกันกับที่หลินซานหันได้กล่าวไว้ดังนั้นชิงสุยจึงข้ามมันไปอย่างรวดเร็วเนื้อหาจำนวนมากเป็นสิ่งที่หลินซานหันได้สอนก่อนหน้านี้เมื่อเขาเปิดไปหน้าที่สอง ชิงสุยเห็นการเขียนเครื่องรางเริ่มแรกเป็นการสอนคุณสมบัติของเครื่องรางและมันเป็นเครื่องรางแห่งสวรรค์ที่ชิงสุยเคยเห็นเครื่องรางแห่งพระเจ้า ชิงสุยรู้สึกว่าไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับชื่อนี้ แต่ชื่อของมันฟังดูน่าเกรงขามอย่างยิ่ง ชิงสุยมองไปยังเครื่องรางแห่งสวรรค์ มันมีร่องรอยแกะสลักอันเก่าแก่ มันดูเสมือนจริงอย่างยิ่ง มากพอที่จะทำให้คิดว่ามีพลังเวทมนต์อยู่ในนั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ